สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในปี 2567 นี้นะครับคงเลี่ยงไม่ได้ที่ยังจะต้องบอกว่ายังเป็นปีที่อาจจะต้องมีเรื่องของปัญหาให้ต้องจัดการต้องแก้ไขต้องเหนื่อยอยู่พอสมควร แต่จริงๆมันก็มีองค์ประกอบในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับด้านของการงานอะไรที่มันจะอยู่ในมุมที่ดีขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดมันจะดีขึ้นนะครับซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าแนวโน้มในปี 2567 เนี่ยชาวลัคนาสิงห์จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรแนวโน้มเป็นอย่างไรเพื่อจะได้ประกอบกับการวางแผนกับอนาคตของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการพยากรณ์ในลักษณะแบบนี้มันก็จะเป็นการบอกในภาพรวมแนวโน้มที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวใหญ่ดาวต่างๆนะครับที่มันมีแนวโน้มในลักษณะแบบนั้นจริงๆแล้วมันต้องดูองค์ประกอบเช่นองค์ประกอบในพื้นดวงของคุณมีดาวอะไรในตอนกำเนิดมีดาวอะไรตั้งรับดีหรือไม่ดีในปีนี้นะครับทักษาจรเป็นอย่างไรมีผลกระทบอย่างไรนะครับแต่เท่าที่พอจะบอกได้นะครับในภาพรวมเริ่มตั้งแต่เรื่องของตัวตนก่อนเลยนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาสิงห์นะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับแน่นอนว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขามีการเดินสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับไม่ได้มีการเดินถอยหลังไม่ได้มีการเดินแบบเร็วเขาก็จะมีความเดินสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอิทธิพลจากดาวตัวเองเนี่ยจะทำให้คุณมีความสม่ำเสมอกับสิ่งต่างๆได้ดีแต่ถ้าเกิดเรามาดูภาพรวมจากดาวใหญ่นะครับจากดาวดวงแรกที่คนลัคนาราศีสิงห์ก็จะได้ยินมาสักพักแล้วก็รู้สึกมีความกังวลอยู่แหละก็คือการโดนดาวเสาร์เล็งกับลัคนาคุณอยู่นะครับซึ่งดาวเสาร์เล็งลัคนาภาษาหมอดูเขาเรียกมันเป็นพินทุบาทเนาะมันคือจุดไม่ดีในดวงเพราะดาวเสาร์มันเป็นดาวของความเหน็ดเหนื่อยโทษทุกข์เวลาดาวเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยมาสัมพันธ์มาเล็งตัวคุณมันก็จะเป็นช่วงปีที่คุณยังคงต้องเหนื่อยอยู่นะครับแถมดาวเสาร์มาจากคำว่าอริที่แปลว่าปัญหาแปลว่าอุปสรรคแปลว่าคู่แข่งแปลว่าเรื่องของอุบัติเหตุดาวมาสัมพันธ์กับคุณนะครับโดยภาพรวมหลักๆคุณยังต้องเจอเรื่องของปัญหาให้คุณต้องแก้ไขนะครับคุณยัง ต้องระมัดระวังเรื่องของการมี อุบัติเหตุมีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นและทำให้คุณจะต้องเครียดเพราะดาวเสาร์เล็งที่เป็นพินทุบาทมันก็จะส่งผลกับเรื่องของความยากนะครับปัญหาหรือเรื่องของความเครียดกดดันด้วยก็จะเป็นสภาวะที่ยังคงต้องเจออยู่ เพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับเวลาคุณเจอปัญหานะครับคุณอาจจะคิดในมุมที่ดีก็ได้ว่าคุณมาถูกทางแล้วเพราะในช่วงนี้มันต้องเจอปัญหาอยู่แล้วนะครับมันจะได้ไม่รู้สึกเครียดหรือกดดันมากนักนะครับส่วนดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งคือดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูเนี่ยทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิเรื่องของความรักเรื่องของหุ้นส่วนดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับซึ่งก็อาจจะไปสัมพันธ์กับด้านของความรักนะคุณจะต้องไปใส่ใจกับเรื่องสุขภาพของคู่เรื่องของความรักมันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดการต้องห่างกันมีความห่างเหินมีความร้างราอะไรต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะดาวเสาร์ที่มาจากคำว่าอริมาอยู่ในเรื่องความรักเรื่องคู่ด้วยเนี่ยมันก็มีส่วนที่ง่ายที่จะมีปัญหามีความขัดแย้งกันแหละนะครับอันนั้นในมุมที่อาจจะเปิดด้วยมุมที่ไม่ค่อยดีก่อนนะที่คุณอาจจะต้องรู้สึกเหนื่อยและก็กังวลนะครับส่วนในมุมที่ดีก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้หมายถึงเรื่องสุขภาพในช่วงก่อน30 เมษาดาวยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะและได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงแล้วเจริญก้าวหน้ามีความสุขมีความสะดวกสบายได้ดีขึ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของตัวคุณเนี่ยก็จะมีเกณฑ์กับการได้รับคำแนะนำได้รับการรักษาอะไรต่างๆที่ดีขึ้นนะครับเพราะดาวมีคุณสมบัติดีและดาวพฤหัสอีกความหมายหนึ่งเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะนะครับปุตตะเป็นเรื่องของลูกหลานก็ได้นะครับเรื่องลูกหลานบริวารก็จะมีเกณฑ์ที่เขาก็จะเติบโตมีชื่อเสียงอะไรต่างๆได้ดีหรือบางทีคุณคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็จะมีโอกาสกับการที่จะได้เริ่มได้ขยายได้เพิ่มกับสิ่งที่แผนไว้ และเดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะย้าย 30 เมษามาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ากัมมะนะครับดาวเนี่ยดูเหมือนจากเดิมได้ราชาโชคย้ายมาอยู่จุดนี้มันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่านะครับแต่บังเอิญดาวพฤหัสตำแหน่งนี้เนี่ยสำหรับคนลัคนาสิงห์เวลามีดาวพฤหัสมาอยู่ในช่องการงานเนี่ยเขาเรียกว่าได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์นะครับซึ่งดาวมันยังมีความแข็งแกร่งดีเพราะฉะนั้นมันอาจจะเรื่องมองว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันก็ยังเกิดความการเปลี่ยนแปลงแล้วต่อจากนั้นก็จะมีความมั่นคงเสถียรกับเรื่องของการงานได้อยู่นะครับหรือถ้าคิดจะย้ายจะเปลี่ยนแปลงอะไรกับเรื่องการงานมันมีโอกาสกับการเกิดขึ้นได้ค่อนข้างชัดมากขึ้น ดาวพฤหัสมาจากคำว่าปุตตะด้วยนะครับบางทีเรื่องของโปรเจกต์หรือการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันก็มีโอกาสเกิดได้ดีและมันมีความมั่นคง แข็งแกร่งได้ดีกับสิ่งที่จะเกิดกับการเริ่มใหม่สิ่งที่จะเกิดกับการเปลี่ยนแปลงที่สัมพันธ์กับเรื่องของการงานเพราะดาวพฤหัสถึงย้ายไปก็ยังอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งดีสำหรับชาวลัคนาสิงห์อันนี้คือจุดที่ได้เปรียบนะครับคนลัคนาอื่น และถ้ามาดูช่วงจังหวะจากการโคจรของดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับในปีนี้ก็มีหลายจังหวะนะครับที่ดาวอยู่ในจุดที่ดีเริ่มตั้งแต่ในช่วงกลางมกราถึงกลาง กุมภาเลยนะครับซึ่งเวลาดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าอริเนี่ยถ้าเป็นลัคนาอื่นเวลาตัวเองไปอยู่ในอริเนี่ยปัญหามันจะเยอะเพราะว่ามันต้องเจอกับเรื่องของปัญหาสำหรับคนลัคนาสิงห์ก็มีปัญหาให้ต้องจัดการเหมือนกันเพียงแต่ว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพอริเนี่ยดาวมันได้อุดมเกณฑ์มันเหมือนกับคุณกลับกลายเป็นว่าคุณมีความสามารถกับการแก้ปัญหาจัดการปัญหาการสอบการแข่งขันอะไรต่างๆได้ดีนะครับเพราะว่ายังไงซะคุณก็หนีเรื่องของปัญหาไม่ได้เพราะปีนี้ดาวปัญหายังเล็งตัวคุณอยู่ยังพร้อมที่จะเกิดปัญหาให้คุณต้องคอยแก้ไขแต่ข้อดีคือคุณจัดการกับเรื่องของปัญหาได้ดีแล้วก็ช่วงกลางเมษาถึงกลางพฤษภานะครับเป็นจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณมีกำลังพีคสุดเลยได้ตำแหน่งมหาอุดและอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะมันเป็นจังหวะที่มันมีความคาบเกี่ยวที่ดาวพฤหัสยังไม่ย้ายนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นมันมีโอกาสกับการได้รับเกียรติรางวัลอะไรนะครับได้ดีสำหรับคุณโดดเด่นเลยนะครับและเดี๋ยวพอปลายเดือนนะครับ30 เมษายนดาวพฤหัสย้ายแล้วก็พอช่วงกลาง พฤษภาถึงกลางมิถุนายนนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในภพกัมมะดาวเพิ่งเลยจุดพีคมาได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขแต่ดาวอาทิตย์เวลาไปอยู่ในเรื่องการงานมันก็ได้องค์เกณฑ์ด้วยเหมือนกันมันกลายเป็นว่าทั้งดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสได้องค์เกณฑ์ทั้งคู่และเป็นคู่มิตรกันจังหวะนั้นก็จะมีโอกาสกับเรื่องของการจะเปลี่ยนแปลงการจะเริ่มต้นอะไรกับเรื่องการงานที่มันแบบดูมีความโดดเด่นสำหรับคุณ กลางเดือน มิถุนาถึงกลางเดือนกรกฎาดาวตัวคุณก็มาได้ตำแหน่งราชาโชคในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะมันเหมือนกับทำอะไรได้รับความนิยมดีนะครับกลางกรกฎาถึงกลางสิงหาถึงแม้จะเป็นภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศแต่ดาวเนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรมันเหมือนกับตัวคุณเองมีศักยภาพนะครับเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังการทำอะไรที่มันดูมีความเสี่ยงหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบช่วงนั้นทำอะไรก็จะเล่นใหญ่ด้วยสำหรับคุณ เดี๋ยวพอกลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนกันยาดาวอาทิตย์ก็มาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบต่อเนื่องในช่วง 3 4 5 เดือนในช่วงนั้นที่แบบศักยภาพดีทำอะไรต่างๆได้ดีเลยไม่ได้หมายความว่าในช่วงเดือนอื่นๆมันไม่ค่อยดีนะครับแค่ไอ้ช่วงเดือนที่บอกเนี่ยมันมีความโดดเด่นได้ดีมากเพิ่มขึ้นมา ส่วนจังหวะที่อาจจะต้องระวังก็คือ 15 มีนาถึง 23 เมษายนนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวตัวคุณนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะมันต้องระวังเรื่องของการป่วยการมีปัญหาการสูญเสียอะไรที่เกิดกับคุณนะครับแล้วก็มันเป็นจังหวะที่ทั้งดาวอังคารและดาวศุกร์นะครับ ไปอยู่ตรงจุดนี้นะครับซึ่งอังคารเจอกับเสาร์ที่เป็นคำว่าอรินะครับมันเป็นคู่ของการปะทะศุกร์เจอกับเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูกันมันก็จะเครียดเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่บอกเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ดูหนักสำหรับคุณหน่อยทั้งเรื่องของความเครียดทั้งเรื่องของต้องระวังการมีอุบัติเหตุระวังเรื่องของการป่วยระวังเรื่องของการขัดแย้งกับคู่ในจังหวะนั้น มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับ โดยองค์ประกอบอื่นก่อนนะครับดาวเสาร์ที่เล็งตัวคุณและมาจากคำว่าอริถ้าไปเกี่ยวกับด้านการเงินแน่นอนมันมีแนวโน้มที่จะมีเรื่องของหนี้สินมาให้คุณต้องเหนื่อยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่มีอยู่และทำให้คุณอาจจะต้องเครียดต้องเหนื่อยหรือมันมีแนวโน้มที่คุณจะมีโอกาสกับการจะได้เป็นหนี้เพราะดาวเรื่องหนี้สินมาเล็งตัวคุณอยู่ดาวเรื่องหนี้สินไปอยู่ในคำว่าปัตตนินะครับอาจจะเป็นการที่แบบไปเป็นหนี้ร่วมไปกู้ร่วมก็ได้นะครับไปเป็นหนี้ร่วมกับคู่ก็ได้สำหรับคนมีคู่อาจจะไปกู้อะไรร่วมกันอีกเพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มที่เกี่ยวกับด้านการเงินที่เรื่องของการเป็นหนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสเกิดได้ดีนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะ เอาไปปรับใช้นะครับในเมื่ออะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริเรื่องของหนี้สินมาสัมพันธ์กับคุณเพราะฉะนั้นใครบางคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านพวกค่าเช่าเรื่องของสินเชื่อเนี่ยมันก็จะมีโอกาสจังหวะนี้ที่มันจะต้องเข้ามาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องของสินเชื่อเรื่องของค่าเช่าที่ยังเกิดกับคุณนะครับแต่คุณก็ต้องเผื่อใจไว้นะว่าเวลาดาวเสาร์เล็งถึงแม้มันจะสัมพันธ์กับคุณอยู่แต่มันก็มีเรื่องให้คุณต้องเครียดอยู่เรื่อยๆเลยนะกับทำอะไรที่มันต้องเกี่ยวกับค่าเช่าเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเนี่ยนะครับสินเชื่อเนี่ยนะครับคราวนี้ถ้ามาดูจังหวะการเดินของดาวพุธนะครับดาวพุธเป็นดาวที่เขาเดินไม่ค่อยปกตินะครับเขาเรียกเดินวิกลคติเนี่ยอยู่ทั้งปีเนี่ยเดินไม่ค่อยปกติอยู่ในหลายจังหวะอยู่แล้วนะครับซึ่งจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังนะครับในมุมที่ไม่ค่อยดีนะครับก็คือช่วงวันที่3มีนาถึง7พฤษภานะครับมันจะเป็นช่วงที่ดาวพุธเนี่ยเขาโคจรไปอยู่ในราศีมีนนะครับเขาก็จะอยู่ตรงนี้ยาวๆนะครับมันก็มีช่วงที่ดาวเนี่ยเดินถอยหลังนะครับโดยเฉพาะที่เขาก็จะเดินถอยหลังในช่วง27มีนาถึง15เมษายนนะครับช่วงนั้นเนี่ยแน่นอนครับเวลาดาวการเงินเดินถอยหลังมันก็จะส่งผลให้การเงินมันมีเกณฑ์กับการเข้าช้าเข้าอืดเข้าได้น้อยลงนะครับแถมดาวพุธตำแหน่งนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเป็นประเป็นนิดนะครับ และดาวต้องไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะมันแปลว่ามันมีเรื่องของการจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเหตุไม่จำเป็นก็ได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของคนอื่นนะครับดาวไปเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การเข้ามาของเรื่องการเงินมันก็จะมีเกณฑ์กับการมีปัญหานะครับอันนี้คือถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวคุณเลยนะครับส่วนที่ต้องระวังอีกก็คือการขัดแย้งกับคู่ค้ากับหุ้นส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับด้านของการเงินในจังหวะนั้นส่วนอีกช่วงหนึ่งก็คือ 21 กรกฎาคมถึง 11 สิงหานะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปถอยหลังในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับดาวไม่ได้อ่อนแต่ว่าเวลาดาวการเงินไปตกวินาศมันก็เหมือนกับต้องระวังทรัพย์สินสูญหายนะครับหรือการเข้ามาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการเงินมันก็อาจจะดูนิ่งหน่อยนะครับและบางทีอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือแผนที่คุณไม่ได้แผนไว้ในจังหวะนั้น และอีกจังหวะหนึ่งที่ดาวจะถอยหลังก็คือ 15 พฤศจิกาถึง 4 ธันวานะครับซึ่งดาวไปถอยหลังอยู่ในราศีพิจิกซึ่งในจุดนี้เนี่ยดาวมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าห่วงในช่วงปลายปีนะครับแต่ถามว่ามันก็มีจุดดีหลายๆจังหวะเหมือนกันนะครับคือดาวการเงินของคุณดาวพุธเนี่ยส่วนใหญ่จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ กำลังเขาดีอ่ะอยู่ในจุดที่ดีก็คือตั้งแต่ในปีนี้ก็คือตั้งแต่ 10 มิถุนาไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตั้งแต่ 10 มิถุนาเนี่ยดาวพุธเขาจะมาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรนะครับซึ่งก็จะมีกำลังที่ดีมีโอกาสกับการได้เงินที่เป็นเหมือนเป็นลาภผลได้ลาภลอยอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินทรัพย์สินได้ดีซึ่งพอดาวพุธมาอยู่ในกรกฎอันนี้ก็เป็นช่วงที่บอกว่าระวังเรื่องทรัพย์สินสูญหายนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นดาวพุธมาอยู่ในจุดนี้ได้ตำแหน่ง มหาจักรราชาโชคอุจจาวิราชมีกำลังดีเงินเข้ามาก็เงินก้อนใหญ่นะครับพอดาวพุธมาอยู่ตรงนี้อยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดเงินใหญ่นะครับ ดาวพุธมาอยู่ในจุดนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับซึ่งช่วงตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยก็คือประมาณตั้งแต่ 10 มิถุนายนนะครับจนถึงโดยประมาณ 24 ตุลาเนี่ยก็เป็นช่วงที่แบบเป็นจังหวะของการเข้าของการเงินเนี่ยมันเข้ามาได้ดี แต่ส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องจากองค์ประกอบดาวใหญ่ที่คุณอาจจะต้องใส่ใจก็คืออาจจะต้องไปดูเรื่องของประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุไว้นะครับเพราะว่าการที่มีดาวอริเล็งมันทำให้คุณต้องระมัดระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุอยู่แล้วนะครับส่วนในเรื่องของดาวคู่ของคุณไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับประกันสุขภาพนอกจากของตัวคุณเองคุณก็ต้องไปดูประกันสุขภาพของคู่ด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวศุกร์นะครับในปีนี้ก็ยังเป็นอีกปีหนึ่งที่ดาวมฤตยูมาอยู่ในช่องการงานของคุณซึ่งมฤตยูอาจจะมองเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนปฏิวัติอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกระตุ้นกับการที่คุณอยากจะปรับพัฒนาเปลี่ยนอะไรกับเรื่องของการงานของคุณอยู่แล้วนะครับดาวมฤตยู เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งเร้นลับสำหรับบางคนก็อาจจะมองว่างานของคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับพวกสิ่งเร้นลับมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบสากลหน่อยมฤตยูก็จะแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับด้านของ IT เทคโนโลยีเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการนำเอา IT เทคโนโลยีมาใช้กับเรื่องการงานแบบเลี่ยงไม่ได้นะครับและเดี๋ยวยิ่ง 30 เมษาไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสก็จะย้ายมาอยู่ในเรื่องการงานของคุณนะครับซึ่งดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ดาวก็ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์มีความแข็งแกร่งดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลดีกับเรื่องของการงานดาวพฤหัสมาจากคำว่ามรณะนะครับถ้ามีเกณฑ์กับการอยากจะเปลี่ยนย้ายงานมันมีโอกาสกับการจะเกิดได้ค่อนข้างชัดเจนหรือบางทีการที่งานต้องไปทำอะไรที่เกี่ยวกันในที่ไกลงานด้านต่างประเทศก็ค่อนข้างส่งเสริมกับเรื่องของความมั่นคงในด้านการงานได้ดีนะครับส่วนดาวพฤหัสมาจากคำว่าปุตตะถือว่าศักยภาพของเรื่องลูกน้องบริวารก็อยู่ในจุดที่ดีนะครับงานที่จะเริ่มต้นใหม่ไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรกับเรื่องของการงานมันก็ยังเกิดได้ดีสำหรับคุณนะครับหรือนอกจากงานหลักๆแล้วมันงานย่อยๆก็มีโอกาสกับการเข้ามางานเสริมอะไรต่างๆเข้ามาได้ดีด้วยเช่นกันซึ่งโดยหลักๆนะครับในปีนี้เนี่ยดาวศุกร์ดาวการงานของคุณเนี่ยเขาเดินปกติเขาไม่มีการเดินถอยหลังไม่มีการเดิน ช้าอะไรเพราะฉะนั้นตามหลักเรื่องของการงานนะครับถ้าเวลาอยู่ในภพเรือนที่ดีปกติมันก็จะมีโอกาสกับการเข้ามาตามที่ควรจะเป็นนะครับซึ่งถ้าจะดูเฉพาะบุคคลคุณอาจจะต้องไปดูในพื้นดวงคุณหน่อยว่าดาวศุกร์อยู่ในจุดไหนนะครับก็ถ้าสำหรับใครที่ดาวศุกร์อยู่ในราศีกุมหรืออยู่ในราศีสิงห์อันนี้ก็อาจจะ เผื่อกับความเหนื่อยกับเรื่องหรือความเครียดกับเรื่องของการงานหน่อยเพราะจะกลายเป็นว่ามีดาวปัญหาดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูกันเนี่ยเล็งมีดาวเสาร์ที่เป็นคู่ศัตรูกันเนี่ยทับเพราะฉะนั้น6กับ7ศุกร์กับเสาร์เจอกันมันจะเครียดมันจะอึดอัดหน่อยก็อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เหนื่อยกว่าลัคนาราศีสิงห์ที่ดาวศุกร์อยู่ในจุดอื่นหน่อยเท่านั้นเองนะครับ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือพระราหูนะครับดาวเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะนะครับก็โดยภาพรวมคุณสำหรับคนมีคู่คุณต้องใส่ใจกับเรื่องสุขภาพของคู่เพราะเขามีเกณฑ์กับการที่จะป่วยได้ง่ายนะครับหรือมรณะมันอาจจะแปลว่าการจะต้องห่างต้องไปทำอะไรในที่ไกลก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นนะครับหรือในมุมที่แบบดูเป็นworst case เลยไม่ค่อยดีเลยก็คือมรณะแปลว่าสูญเสียล้างลาห่างเหินที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับเรื่องของความรักนะครับซึ่งไอ้ลักษณะแบบนี้นะครับความหนักของสถานการณ์เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบเช่นในปีนี้ สำหรับชาวลัคนาสิงห์นะครับบางท่านที่ดาวพระราหูเป็นกาลกินีจรมันก็จะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักมันก็พร้อมที่จะจุกจิกพร้อมที่จะยุ่งยากมากขึ้นพอดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะมันก็อาจจะเพิ่มความรู้สึกเบื่อหน่ายห่างเหินกันได้มากขึ้นนะครับหรือแม้แต่สำหรับบางคนที่ในปีนี้ในทางทักษาจรดาวเสาร์เป็นกาลกินีจรพอดาวเสาร์เป็นเรื่องของปัญหาแต่มาอยู่ในเรื่องความรักก็มีผลกระทบให้คุณก็มีความขัดแย้งมีปัญหากับคู่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับคือเรื่องความรักเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องใส่ใจและก็หนักแน่นมากหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับยกเว้นว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้ก็มีผลกระทบกับคุณน้อยแหละซึ่งช่วงที่ต้องระวังนะครับก็คือช่วง 9 มีนาถึง 2 เมษายนนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ทั้งดาวศุกร์นะครับดาวอังคารนะครับแล้วก็ดาวพุธมาอยู่ในจุดนี้นะครับดาวอาทิตย์ตัวคุณก็มาอยู่ในจุดนี้เลยนะครับมันเหมือนกับตัวคุณกับเรื่องของความรักคู่นี้ก็เป็นคู่ของความหงุดหงิดนะครับไปเจอกันในภพมรณะนะครับส่วนดาวความรักก็มีดาวพุธที่เป็นดาวคู่ศัตรูมาอยู่ร่วมด้วยและในช่องความรักก็มีดาวที่มันส่งผลต่อความเครียดต่อการปะทะช่วงนั้นอาจจะต้องระมัดระวังมากหน่อยสำหรับชาวลัคนาสิงห์ส่วนวิธีแก้นะครับก็ให้ความเป็นส่วนตัวกันมีระยะห่างกับกันบ้างเพื่อจะได้แก้คำว่าดาวความรักไปตกมรณะนะครับ หรือ จะแก้ดาวเสาร์ที่มาจากคำว่าริคุณก็จะต้องหากิจกรรมที่มีการแข่งกันแข่งขันกันแข่งเก็บเงินแข่งลดน้ำหนักแข่งอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะได้คำว่าอริมันแปลว่าการแข่งขันที่เกิดขึ้นจะได้ไม่กลายเป็นเรื่องของความขัดแย้งไปอันนี้ก็อาจจะพอเหมือนกับเหนี่ยวนำความหมายในมุมอื่นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเรื่องความรักมากนัก มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวโชคลาภก็คือดาวดวงเดียวกับดาวการเงินของคุณแหละนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจังหวะที่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เดินอย่างที่บอกกันเดินวิกลคติไม่ค่อยปกติได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับก็มันแน่นอนครับเวลาดาวที่มันเดินถอยหลังมันจะส่งผลให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันมีความล่าช้าเพราะฉะนั้นจุดที่คล้ายๆกันจุดที่ไม่ค่อยส่งผลดีก็คือในช่วงที่ดาวพุธมาอยู่ตรงนี้ก็คือ3มีนาถึง7พฤษภามันเป็นช่วงที่ดาวโชคลาภของคุณอ่อนกำลังไปอยู่ในคำว่ามรณะนะครับสูญเสีย ยืดเยื้อแถมเจอกับดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นช่วงที่แบบได้อะไรก็สำเร็จยากยิ่งถ้าเกิดช่วงนี้นะครับมีคนมาชวนร่วมอะไรเอาเรื่องของลาภผลประโยชน์มาคุยเนี่ยคุณอาจจะต้องตั้งกำแพงไว้สูงเลยเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องลักษณะของการหลอกนะครับ เกิดขึ้นได้ต้องระวังการโดนหลอกในจังหวะนั้นนะครับส่วนจังหวะที่ดีก็อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ 10 มิถุนาไปที่ดาวพุธเริ่มมาอยู่ในจุดนี้นะครับอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย10 มิถุนาถึง 27 มิถุนาดาวได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงดีมีโอกาสกับการได้ลาภผลได้สำเร็จอะไรต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ช่วง 1 กันยาถึง 19 กันยาเป็นจังหวะที่ดาวโชคลาภมาทับตัวและมีกำลังยิ่งใหญ่นะครับได้ตำแหน่งมหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคแสดงว่าช่วงนั้นถ้าจะมีลาภอะไรเนี่ยมันจะแบบมีจังหวะกับเรื่องของความสำเร็จมันวิ่งเข้ามาหาคุณเพราะดาวมันมาทับตัวคุณนะครับแล้วก็ 19 กันยาถึง 6 ตุลานะครับดาวโชคลาภมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดจังหวะนั้นมีความโดดเด่นนะครับสำเร็จอะไรแบบโดดเด่นแล้วก็มีโอกาสกับการมีลาภผลอะไรเกิดได้ต่อเนื่องได้ดีนะครับแล้วก็ 6 ตุลาถึง 24 ตุลาดาวโชคลาภก็มาอยู่ในจุดนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขก็ยังมีความสำเร็จอะไรใหญ่ๆกับเรื่องของการเจรจาอะไรต่างๆได้ดีนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นองค์ประกอบภาพรวมที่คุณลองไปกะจังหวะกับการจะตัดสินใจกับการวางแผนอะไรต่างๆนะครับยังไงก็ขอให้ปี 2567 เป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาสิงห์ทุกท่าน ขอบคุณครับ